สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเล่าเรื่องหลอนๆสั้นๆก่อนนอนนะคะ เรื่องนี้ก็ย้อนไปประมาณ 10 กว่าปีเกือบจะ 20 ปีที่ผ่านมานะคะ ตอนนั้นก็ยังเด็กอยู่เลยค่ะ ก็พ่อเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะคะ ได้ไปออกเหตุกับพ่อณ อำเภอหนึ่งในจังหวัด สุราษฎร์ธานีค่ะ แล้วก็ บังเอิญว่าไป ช่วยดูแลความเรียบร้อยหนึ่งในโรงเรียน มีงานโรงเรียน ที่ตำบลหนึ่งนะคะ มันก็เกิดเหตุวัยรุ่นสองพวกนะคะ ตีกัน โดย มีวัยรุ่นคนหนึ่งก็ได้เกิดโดนแทง แล้วก็หนูกับพ่อก็เลย แล้วก็ สมาชิกคนอื่นๆก็ได้รีบส่ง โรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ทันเวลานะคะ มันก็โดนแทงไปหลายแผล เสร็จแล้วพยาบาลช่วยไม่ทันนะคะ เสียชีวิต ในเวลาต่อมานะคะ เสร็จแล้วก็ได้กลับมาส่งสถานที่ยังบ้านเกิดในวัดบ้านเกิดของเขานะคะ กลับมาก็ อยู่ในรถนะคะ อยู่ในรถก็4คนแต่เปิดประตูแค่3ฝั่ง แต่เสียงปิดประตู4ฝั่งค่ะ มี ลุงคนหนึ่งก็บอกว่าเอาลูกบ่าวก็ลงตรงนี้นะ เขามาส่งเรือก็ลงตรงนี้ ก็คิดในใจก็กลัวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่กลัวมาก เสร็จสับก็พ่อก็พา ตัวหนูกับพ่อก็กลับบ้าน พอจะกลับบ้านมันต้องผ่านโค้งหนึ่งนะคะ มันเป็นโค้งอันตรายแล้วก็ ขึ้นชื่อมากเรื่องนี้ แต่ก็หลับมาตลอดทาง เพราะคิดว่าแป๊บนึงเลยก็ถึงบ้านแล้ว เสร็จแล้วก็ตกใจตื่นณโค้งนั้นพอดีเลยค่ะ เพราะว่า มีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเดินผ่านหน้ารถไปเลยค่ะ ตกใจตอนนั้นคิดว่า โอ้พ่อ ช่วยคนมาแท้ๆ จะโดนจะชนเขาเหรอเนี่ย คิดในใจอย่างนี้นะคะ แต่หันไปดูพ่อ พ่อก็ ขับรถ โดยที่ไม่เห็นไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตัวเองเห็น นี่คงจะเป็นการเห็นครั้งแรกหรือว่าปฐมฤกษ์ดีกว่านะคะ ก็มีเรื่องหลอนเข้ามาใน ชีวิตเยอะแยะมากมาย จะเล่าต่อไป EP หลังๆนะคะ แต่ว่า EP นี้ก็ หลังจากนั้นก็คือขับรถกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องแบบนี้หลายๆอย่าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ บ๊ายบาย